วันนี้เราขับรถกันมาเป็นชั่วโมงเลยค่ะ เพื่อมากินไก่ทอดหาดใหญ่มูฮำหมัดที่ขายวันละสามร้อยโล ข้างหลังคือคิวยาวมาก เดี๋ยวเราไปต่อคิวซื้อกันดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะเอ่อชื่อพรีมนะคะ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กันที่ร้านไก่ทอดหาดใหญ่มูฮำหมัดอยุธยาค่ะ ร้านเปิดมา ยี่สิบ ปีแล้วค่ะ เดิมเลยจะอยู่ที่หน้าปางช้างค่ะ คนอยุธยาก็จะรู้จักกันดีว่าร้านเราจะขายอยู่ที่ปางช้าง ปัจจุบันนี้ก็ย้ายมาที่นี่ประมาณ ห้า ปีได้แล้วค่ะ ปกติแล้วสมเมื่อก่อนเนี่ยก็จะขายอยู่ที่ แปดสิบ โล แล้วก็เพิ่มมาเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ โล จนปัจจุบันเนี่ยยอดขายเพิ่มขึ้นเป็น สองถึงสาม เท่าก็คือขายวันละ สามร้อย โลเลยค่ะ ลูกค้าส่วนใหญ่จะรอน่องสะโพกกัน แล้วก็บางทีเนี่ยไก่เราจะใช้เวลาทอดประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ทีนี้ก็ลูกค้าบางคนก็จะรอไก่ที่ทอดอยู่ในกระทะเลย ไก่ยังไม่ทันขึ้นก็จดคิวรอกันแล้วค่ะ หลักๆเลยก็คือเราใช้เอ่อของที่มีคุณภาพทุกอย่างเลย เช่นน้ำมัน เราขายของทอดสิ่งที่สำคัญก็คือน้ำมัน ก็เปลี่ยนน้ำมันทุกวัน ใช้น้ำมันใหม่ตลอดไม่เคยใช้น้ำมันเก่าค่ะ ที่ร้านมีไก่หนึ่งตัวคือทำได้ทุกอย่างเลย ตั้งแต่หัวยันเครื่องในเลย ราคาจะเริ่มต้นตั้งแต่ ยี่สิบ บาทเลยค่ะ ก็คือตีนไก่คอไก่ ยี่สิบ บาท เครื่องใน ยี่สิบห้า น่องสะโพกกับอกเนี่ยก็ สี่สิบ บาทค่ะ ปีกก็ สามชิ้น สามสิบห้า
จะให้ปึ้งค่ะทุกคนต้องใส่นี้เลยหอมเจียว ซึ่งที่ร้านนะคะก็คือสามารถซื้อแยกแบบถุงแบบนี้ได้เลย คือจริงๆเขาก็มีให้ด้วยแต่ว่าอยากอยากได้เยอะก็คือต้องซื้อแบบนี้นะจ๊ะ วันนี้เราสั่งกันทุกอย่างค่ะ มีทั้งน่องสะโพก มีทั้งอก แล้วก็มีทั้งเครื่องใน เริ่มจากน่องเลยดีกว่านี่ชิ้นน่ากินมาก อือหือ ร้อนๆอ่ะ กรอบแล้วก็รสชาติเข้มข้นมาก หนังกรอบอ่ะเนื้อข้างในเราฉ่ำ น้ำจิ้มยังไม่ต้องตอนนี้ได้น้ำคือดีเลยยังไม่ต้องจิ้มก็ได้ อื้อหืออื้อหือ อร่อยมาก กินคู่กับข้าวเหนียวคือจะดีมาก นี่ขอจกข้าวเหนียวก่อนเลย ข้าวเหนียวนุ่มมากแล้วหอมใบเตยค่ะ กินคู่กับไก่เลิศมาก อ่ามอันนี้คือส่วนอกค่ะ อืม อืม อกดีมาก อกไม่แห้งเลย ดี แล้วกับน้ำจิ้มก็คือดีเหมือนกัน อืมขอข้าวเหนียวอีกสักหนึ่ง ในส่วนของเครื่องในค่ะ มีทั้งเป็นตับแล้วก็เป็นกึ๋นแบบนี้เลย มาเริ่มเลยดีกว่าข้าวเหนียวอีกสักนิดละกันเพราะว่าหอมใบเตยมาก
ร้านไก่ทอดหาดใหญ่มูฮำหมัดอยุธยานะคะ เปิดทุกวันค่ะ ตั้งแต่ แปดโมงเช้ายันบ่ายสองค่ะ ร้านตั้งอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ อยู่ตรงเส้นโรงพยาบาลอยุธยาค่ะ เลยจากโรงพยาบาลมา หนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นนะคะ มาจากทางโรงพยาบาลร้านก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือค่ะ เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดค่ะ เปรี้ยวปากรีวิว
กด subscribe YouTube เปรี้ยวปากด้วยนะ